Good morning, students. How are you today? Okay, I'm fine, thank you. And you? Very good. Today, I will to teach you about ordinal numbers. Do you know ordinal numbers? Okay, very good. สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการอ่าน ordinal numbers นะครับ คือตัวเลขที่เอาไว้บอกตำแหน่งอันดับลำดับที่ของสิ่งนั้นๆ เช่น first second third tenth ต่อไปนะครับ เรามาเริ่มลำดับที่หนึ่งครับ ลำดับที่หนึ่งเราจะใช้เลขหนึ่งและจะใส่ st เข้าไป ซึ่ง st นี้มาจากคำว่า first first ลำดับที่สองครับ เราจะใช้เลขสองและจะใส่ nd เข้าไป ซึ่ง nd นี้มาจากคำว่า second s e c o n d second ลำดับที่สามครับ เราจะใช้เลขสามและจะใส่ rd เข้าไป ซึ่ง rd นี้มาจากคำว่า third third ลำดับที่สี่เราจะใช้เลขสี่และจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th นี้มาจากคำว่า fourth f o u r t h fourth ลำดับที่ห้าครับ เราจะใช้เลขห้าและจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th นี้ได้มาจากคำว่า fifth f I f t h fifth ต่อไปครับ ลำดับที่หก เราจะใช้เลขหกและจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th นี้จะได้มาจากคำว่า sixth sixth s I X T H sixth ต่อไปครับ ลำดับที่เจ็ด เราจะใช้เลขเจ็ดและจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th นี้จะมาจากคำว่า seventh s e v e n t h seventh ลำดับที่แปดครับ เราจะใช้เลขแปดและจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th นี้มาจากคำว่า eighth eighth e I G S T H eighth ลำดับที่ เก้า เราจะใช้เลข เก้า และจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th มาจากคำว่า ninth n I N T H ninth และลำดับที่ สิบ ครับ เราจะใช้เลข สิบ และจะใส่ th เข้าไป ซึ่ง th จะได้มาจากคำว่า tenth T E N T H tenth สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากนักเรียนนะครับ สวัสดีครับ